สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับ New Osmo Pocket 2 นะครับ เปรียบเทียบกับเจ้า GoPro Hero 9 นะครับ ว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นอย่างไรกันนะครับข้อแรกนะครับเจ้า DJI Osmo Pocket 2 นะครับ คือกล้องที่มี gimbal นะครับตัวนี้นะครับมี mechanism นะครับในการกันสั่นครับมันเป็น gimbal จริงๆ ดังนั้นการกันสั่นของมันก็จะทำได้ดีกว่า GoPro Hero 9 นะครับ เพราะว่า Digital IS นะครับการสั่นที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับจะทำได้ดี แต่ก็มันก็จะมีภาพที่เป็น jittering นะครับ จะมีสั่นๆ wobble wobble อยู่บ้างนะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยเป็น mechanism gimbal นะครับ เนี่ยครับสิ่งที่ GoPro ทำได้ดีกว่าก็คือไฟล์แบบ 5K นะครับ New Osmo Pocket 2 กับเจ้า GoPro Hero Black เนี่ยใกล้เคียงกัน นอกจากที่ว่าเจ้า GoPro Hero Black อะทำได้ที่ 5K นะครับ Resolution 5K ที่ 4K ทั้ง 2 ตัวก็มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน โดยที่เจ้า DJI ทำได้ดีกว่าก็คือในเรื่องของภาพนิ่งที่สามารถมีรายละเอียดถึง 64 เมกนะครับ เป็นไฟล์ภาพที่ใหญ่มากๆ ในเรื่อง High Frame Rate เพื่อเอามาทำ Slow Motion นะครับทำได้ดีเหมือนกัน ทั้งคู่สามารถถ่ายได้ที่ 120 เฟรม per second 220 เฟรม per second นะครับทำได้ดีทั้งคู่เลย แต่ว่ารู้สึกว่าความละเอียดเนี่ยของ GoPro จะทำได้ดีกว่านะ การพกพาทั้ง 2 ตัวก็พกพาได้สะดวกนะครับ แต่ GoPro จะได้เปรียบตรงที่มีอุปกรณ์ออกมาเยอะนิดหน่อยนะครับ มีgadget ให้ใช้เยอะนะครับ เรื่องความกว้างของภาพนะครับ ความกว้างของจอภาพ New Osmo Pocket เนี้ยมาที่ 20 มิลลิเมตรนะครับ ขณะที่ GoPro มาที่ 16 มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยเขามีเลนส์วายมาให้นะครับ เมื่อเราใส่เลนส์วายเข้าไปมันก็จะได้ประมาณ 15-16 มม เหมือนกัน ก็ใกล้เคียงกับ GoPro ข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอนะครับ มุมมอง perspective ภาพมันจะไม่ distort ครับ ภาพมันจะไม่บิดเบี้ยวขณะที่ GoPro มันจะมีบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเลนส์วายมาก ข้อดีของ GoPro ก็คือหน้าจอจอแสดงผลนะครับ ใหญ่ในขณะที่ตระกูล Osmo Pocket เนี่ยหน้าจอมันจะเล็กนิดเดียวนะครับ จะใหญ่ได้ก็คือการเอาไปต่อออกโทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่เจ้า GoPro ได้เปรียบตรงที่สามารถเปลี่ยนแบตได้ตัวนี้ต้องเสียบเข้าไปนะครับ แต่ก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยการใช้ power bank เสียบนะครับ เสียบต่อตลอดเวลาที่เราใช้นะครับก็ไฟล์ภาพสีนะครับ สีรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้จืดกว่าของ GoPro นะครับ GoPro จะคมชัด เข้มคมชัดกว่านะครับ ตัวนี้ จะสีซีดไปกว่า เราสามารถไปเกรดสีต่อได้นะครับ อย่าง GoPro แล้วเจ้าตัวนี้เหมาะที่จะถ่ายเหมือน cinematic นะครับ เรื่องเสียงนะครับ เสียง GoPro เป็นรองเจ้าตัวนี้นิดๆนะครับ เพราะ New Osmo Pocket นั้นมีไมโครโฟนถึง 3-4 ด้านนะครับ มีด้านนี้ด้านหน้าด้านข้างนะครับ เพื่อเปรียบเทียบสภาพแวดล้อมนะครับ ตอนที่เราใช้ไมค์นะครับพูด โดยที่ไมค์ด้านอื่นครับจะประเมินเสียงรอบข้างแล้วก็ตัดเสียงรบกวนออกไปนะครับ ก็ได้เปรียบเจ้า GoPro Hero 9 อยู่นิดๆนะครับ ราคาก็ 2 ตัวนี้ใกล้เคียงกันนะครับ มาสรุปกันนิดนึงนะครับ ทั้ง 2 กล้องนี้เป็นกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงกันทั้งคู่นะครับ เป็นกล้องที่ดีทั้งคู่เลย มันจะแตกต่างกันที่การนำไปใช้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเจ้า DJI Osmo Pocket 2 เนี่ยเหมาะกับการไปเที่ยวในเมือง ไปถ่ายสวยๆ ช้อปปิ้ง เดินเล่นถ่ายภาพ ในขณะที่ GoPro Hero Black อ่ะเหมาะที่จะไปผจญภัย เดินเขา เข้าป่าเล่นสกี หรือว่าเอาติดมอเตอร์ไซค์ขับรถอะไรเงี้ยครับมากกว่า เจ้าตัวเนี้ยเอาไปใช้ในเมืองจะเหมาะกว่านะครับ แล้วก็ไม่สมบุกสมบันมาก ส่วนเจ้า GoPro Hero อ่ะเอาไปดำน้ำจะเหมาะมาก ดำน้ำเล่นเซิร์ฟลุยใช้ลุยๆครับลุยฝนอะไรได้หมด หรือว่าจะเอาไปติด FPV โดรนก็ได้นะครับ จะเหมาะกว่า ก็ส่วนตัวแล้วก็ต้องเลือกเอาครับ เพราะว่าดูว่าเราเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ถ้าไปท่องเที่ยวนะครับ ไปท่องเที่ยวต่างประเทศประเทศ ไม่ได้ออกป่าอยู่ในเมืองช้อปปิ้งที่สวยๆนะครับ ผมคิดว่า ไอ้เจ้า DJI Osmo Pocket เนี่ยทั้งรุ่น 1 รุ่น 2 เลยเหมาะใช้งานง่ายกว่านะครับ กว่า GoPro ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าจะไปลุยๆหิมะ ลุยฝน ดำน้ำก็ GoPro Hero Black ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ยังไงลองพิจารณาดูดูที่สีแล้วก็ลองจับเล่นดูนะครับ ว่าเราต้องการจอใหญ่เหมือนของ GoPro ไหมมีจอด้านหน้าจอด้านหลังขณะที่ Osmo Pocket เนี่ยต้องเสียบโทรศัพท์ ถ้าเราอยากจะได้จอใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกัน วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ